สวัสดีครับผม นี่ก็เอางานมาพ่นทรายครับผม นี่ครับผม ในเวลางานครับผม ขี่รถขาขี่เขามาเห็นผึ้งครับผมผึ้งหลวงครับผมห้างบักไงครับผมประมาณเมตรกว่าครับผม มันผึ้งมะกอครับผม ถ้าได้เวลาก็ประมาณอีกยี่สิบมื้อครับผมพอดีครับอีกยี่สิบวัน ถ้ามันยังอยู่นะครับผมมาชมคลิปเต็มน้ำกันครับผม ผมจะพามาจัดการครับผมอีกยี่สิบมื้อครับผม วันนี้ก็จะพาเบิ้ง นี่ไปก่อนนะครับผม ตอนที่มันกำลังมาอยู่นะครับผม ยาวประมาณเมตรหนึ่งครับผม ผมก็ไม่ได้ตลับเมตรวัดนะ วัดบ่ได้ครับผม
Stoyo.
นี่ครับผมต้นมะม่วงข้างหน้าเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมถ่าย
โอ้ห่างเอ้ย
นี่นะครับผม รังผึ้งหลวงนะครับ ยาวประมาณนักเมตรห้าสิบครับผม เพิ่งมาอยู่นะครับผมเพิ่งเข้าได้ประมาณนัก มือสองมือผมเริ่มแทะคอนนะครับผม คอนกับประมาณทำ บักแง่แล้วผมคอนมัน ไม่ได้แล้วครับผม ต้องเข้าอยู่ในรถนะครับ มีแมงผีเสื้อกลางคืนนะครับผมมากวนนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมอีกยี่สิบมือมาลุ้นน้ำกันครับผมนะครับมีแมลงมากวนนะครับผมแมงผีเสื้อกลางคืนนะครับ นี่ครับความหนาครับผม คอนบักไงครับผม นี่ครับ ในก็ฝากกดติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวอีกยี่สิบมือครับผมมาลุ้นน้ำกันครับผมว่ามันอยู่หรือบ่อยู่ เขตนี้ผึ้งน่าจะลงเยอะนะครับผม ว่า มันหนาวแล้วผึ้งน่าจะลงต่ำครับผม ว่าเห็นผึ้งผึ้งสูงหลายนะครับปีนี้ เอาพอได้หลายครับผมผึ้งสูง มันลงต่ำเลยก็จัดการได้ครับผม อีกยี่สิบมือครับผมมาลุ้นน้ำกันครับ ในก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะเด้อครับผม ขอบคุณครับ